ดูการทั้งฝนร้อนหนาว เราต้องร่วมช่วยกันดูแลไว้ ทุกลมหายใจ ของเรา สูดเอาความรักที่ยิ่งใหญ่ สายลมและขุนเขา ต้นหญ้าและดอกไม้ ให้อากาศดีๆทุกลมหายใจ
ต้อนรับเข้าสู่เมืองเชียงใหม่ค่ะเมืองแห่งความอบอุ่นนะคะ แล้วก็สวยงามด้วยวันนี้เราจะร่วมกันปลูกป่าเฉลิมพระเกียรตินะคะสมเด็จพระ
ครับในขณะนี้พระท่านนายกรัฐมนตรีจะได้กรุณานำพระสกนิกรเราชาวเชียงใหม่ทุกหมู่เหล่าถวายเครื่องราชสักการะณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในพระองค์ท่านด้วยความจงรักภักดีโดยทั่วกันณบัดนี้ครับ ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทั้งหมดตรง
เรียนท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรี ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านรองแม่ทัพภาคที่3ท่านผู้บัญชาการทหารพัฒนา ท่านผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่าน ท่านบริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และพี่น้องประชาชนผู้มีจิตอาสาที่รักทุกท่านค่ะ ดิฉันมีความรู้สึกภูมิใจแล้วก็มีความรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ มีโอกาสได้มาเป็นประธานในพิธีอันเป็นมหามงคลนั่นคือโครงการประชาอาสาปลูกป่า 800 ล้านกล้า 80 พรรษามหาราชินี เป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 12 สิงหา 2555 ในวันนี้ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ร่วมกันเป็นโครงการที่เรียกว่าเป็นจิตอาสาโดยแท้จริงก็คือตั้งแต่ทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ซึ่งนำโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านรัฐมนตรีพาณิชย์ท่านรัฐมนตรีวิทยาศาสตร์ท่านรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและคณะผู้ที่เกี่ยวข้องที่อยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็รวมถึงท่านประธานที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีประจำสำนักนายก อีก4แห่งก็คืออีก4ภาคนะคะที่เราได้มา รวมกันอยู่ณที่นี้แต่ด้วยพลังจิตที่เราร่วมกันในการที่จะเป็นโครงการอาสาจิตอาสาในการที่จะรณรงค์ในการปลูกป่าตลอด 5 ปีในทุกภูมิภาคก็ถือว่าเป็นภารกิจอันสำคัญและเป็นกิจกรรมอันสำคัญที่ได้แสดงถึงพลังความรักความสามัคคีพร้อมทั้งจิตสำนึกในการให้ความสำคัญของการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ของประเทศ ก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนว่าในส่วนของรัฐบาลก็ให้ความสำคัญกับนโยบายในเรื่องของการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ นะคะใน3แนวทางด้วยกัน ก็คือการตั้งแต่เริ่มแรกก็คือการอนุรักษ์ป่าไม้และสิ่งแวดล้อมซึ่งรัฐบาลก็จะดำเนินการอย่างเคร่งครัดในการที่จะร่วมกันกับทุกภาคส่วนที่จะควบคุมป้องกันในเรื่องของการบุกรุกทำลายป่าหรือโดยเฉพาะในเขตพื้นที่อนุรักษ์ต้นน้ำลำธารเขตอุทยานแห่งชาติและรวมถึงเขตรักพันธุ์สัตว์ป่าด้วย นอกจากการอนุรักษ์แล้วเราก็ต้องทำอีกโครงการหนึ่งก็คือการฟื้นฟูสภาพป่าและปลูกป่าควบคู่กันไปด้วยเพื่อที่จะได้มีการรณรงค์ให้มีการปลูกป่าเพื่อรักษาต้นน้ำลำธารเก็บพื้นที่ป่าให้เปลี่ยนเป็นพื้นที่ใช้สอยสำหรับชุมชนเพื่อที่จะดูแลรักษาผลประโยชน์อย่างยั่งยืนการฟื้นฟูสภาพป่าซึ่งก็มีจะต้องให้เกิดประโยชน์ทั้ง3อย่างตามแนวพระราชดำริ รวมทั้งการปลูกป่าที่เป็นป่าเป็นไม้ลักษณะของไม้เนื้อแข็งที่มีรากลึก เพื่อช่วยในการอนุรักษ์ดินและก็สร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นผิวนะคะแล้วก็รวมถึงการผสมด้วยไม้เนื้ออ่อนที่โตเร็วเพื่อที่จะสามารถให้ชุมชนนั้นได้ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ เมื่อมีการอนุรักษ์มีการฟื้นฟูปลูกป่าแล้วแน่นอนการพัฒนาและส่งเสริมเพื่อให้ พี่น้องประชาชนนั้นได้อาศัยธรรมชาติอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนก็ต้องมีการที่จะช่วยกันอย่างไรในการ ให้ชุมชนกับป่าไม้อยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืนเน้นในเรื่องของการบริหารส่งเสริมแล้วก็ฟื้นฟูให้ชุมชนนั้นมีส่วนร่วมแล้วก็มีความเป็นเจ้าของที่จะดูแลรักษาผลประโยชน์และรักษาต้นไม้นี้เพื่อให้เจริญงอกงามต่อไป แล้วก็รวมถึงการที่จะร่วมกันที่จะสร้างความเข้าใจของประโยชน์ของป่าไม้เพื่อสร้างความสมดุลระหว่างธรรมชาติกับทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นน้ำดินป่าไม้ที่จะร่วมกันในการทำอย่างไรสร้างความสมดุลระหว่างธรรมชาติกับการดำรงชีวิตอยู่ให้มีความสุขในระยะยาวอันนี้ก็คือนโยบายของรัฐบาลดังนั้นสำหรับโครงการในการปลูกป่าในวันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่สำคัญนอกจากเราจะได้ร่วมกัน เป็นประชาอาสาที่จะ ร่วมกันในการแสดงความจงรักภักดีเนื่องในวันพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาในครั้งนี้แล้วก็จะถือว่าโครงการปลูกป่าครั้งนี้ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งที่จะสนับสนุนในการบริหารจัดการน้ำของประเทศให้มีความสมดุลอย่างยั่งยืนเพื่อที่จะรักษาพื้นที่ต้นน้ำลำธารที่มีเราโดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นมีความจำเป็นต่อประเทศแล้วก็เป็นรวมถึงการเป็นแหล่งผลิตน้ำธรรมชาติในการดูดซับและป้องกันปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาติทั้งอุทกภัยดินโคลนถล่มแล้วก็ปัญหาภัยแล้งด้วย สำหรับการปลูกป่าในวันนี้นะคะก็จะเห็นว่าพื้นที่ป่าไม้นั้นมีจำนวนลดน้อยลงทุกขณะนั้นก็ถือว่าสิ่งที่เราจะต้องร่วมกันนั้นก็คือจะทำกิจกรรมให้เหมาะสมแล้วก็ดำรงรักษาป่าไม้นี้เพิ่มพื้นที่ป่าไม้เพิ่มความเขียวของป่าไม้ร่วมกันนั้นดิฉันก็ขอให้พวกเราทั้งหลายในที่นี้แล้วก็ที่อยู่ในแต่ละภูมิภาคนั้นได้ร่วมกันตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรป่าไม้รวมถึงระบบนิเวศและขอน้อมนำแนวพระราชดำริ ของทั้ง3พระองค์แนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องการปลูกป่าแบบไม่ปลูกก็หมายถึงการที่ปล่อยให้ป่านั้นฟื้นตัวขึ้นมาเองโดยไม่ให้มีสิ่งใดรบกวนเพราะธรรมชาติก็จะจัดการกับ ตัวเองและป่าก็จะเจริญเติบโตเป็นป่าที่สมบูรณ์ต่อไป รวมถึงแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการให้คนอยู่กับป่านั่นหมายความว่าเมื่อคนได้ใช้ประโยชน์จากป่า ป่าก็อยู่ได้ คนก็อยู่ได้ และสุดท้ายแนวพระราชดำริของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีก็คือการปลูกป่าปลูกคน ที่ทรงให้ความสำคัญในเรื่องเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และการปลูกป่าเพื่อให้ใช้เป็นแนวทางในการทำงานสร้างให้เกิดงานสร้างให้เกิดรายได้สร้างความรู้สร้างความเข้าใจและสร้างความตระหนักในการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน แล้วก็รวมถึงการช่วยกันรับผิดชอบที่จะฟื้นฟูดูแลรักษาป่าไม้ให้เป็นความสมบูรณ์ของระบบนิเวศต่อไป ก็เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมนำในสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนั้นก็ขอให้ ทุกหน่วยงานนั้นได้นำแนวพระราชดำรินี้ไปน้อมนำเพื่อที่จะทำให้ป่าไม้ของเรานั้นได้อยู่รักษาอย่างยั่งยืนเพื่อให้ลูกหลานของเรานั้นได้มีโอกาสได้เห็นความสดชื่นและชุ่มชื้นของป่าไม้ในการดูแลรักษาธรรมชาติและความสมดุลนี้ด้วยนะคะก็ รวมถึงการที่จะทำอย่างไรให้ป่าไม้นั้นเป็นปัจจัยสำคัญและเป็นแหล่งพันธุ์ธัญญาหารที่จะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าด้วยและในที่สุดก็จะเกิดความสมดุลให้เกิดขึ้นและเกิดเป็นพื้นที่สีเขียวสำหรับพวกเราและรุ่นหลานต่อไปค่ะฉันเองก็ ขอขอบคุณทุกหน่วยงานขอขอบคุณในโครงการจิตอาสาพี่น้องประชาชนทุกท่านที่จะมาร่วมกันในการปลูกป่า รักษาธรรมชาติและความสร้างความสมดุล แล้วก็เพื่อสร้างความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจของเราในวันมหามงคลนี้นะคะก็ดิฉันก็ถือว่าวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะก็ขอเปิดโครงการประชาอาสาปลูกป่า 800 ล้านกล้า 80 พรรษามหาราชินีณบัดนี้ค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้ขออวยพรให้การดำเนินโครงการนี้ประสบความสำเร็จตามเจตจำนงทุกประการแล้วก็ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้าค่ะขอขอบคุณค่ะ
ครับในลำดับจากนี้นะครับพระท่านนายกรัฐมนตรีจะได้กรุณาลั่นฆ้องชัย3ครั้งนะครับเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยว่าแผ่นดินไทยจะประสบชัยชนะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ ครับบัดนี้ชัยชนะของแผ่นดินนะครับแผ่นดินไทยจะเป็นแผ่นดินมั่งมีสีสุขสมบูรณ์พูนสุขอยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นเป็นสุข ตลอดไปนะครับ
ค่ะและโครงการที่ดีๆนะคะสำหรับโครงการที่เราจะร่วมใจกันกับโครงการประชาอาสาปลูกป่า 800 ล้านกล้า 80 พรรษามหาราชินีนะคะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะสำหรับในช่วงเวลานี้ค่ะและลำดับต่อจากนี้ไปนะคะขอเรียนเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้ให้เกียรติมอบเกียรติบัตรสำหรับ 6 หน่วยงานค่ะ
มีรายชื่อต่อไปนี้นะคะท่านแรกนะคะขอเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายโชตราชูค่ะ
ลำดับที่2ค่ะขอเรียนเชิญพลตำรวจโทสุทินเขียวรัตน์นะคะผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ะ นายสังวรเจเรวันค่ะ
ครับท่านต่อไปนะครับจ่าในสิบตำรวจสฤษดิ์ชื่นจิตครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลมหาพลครับสันมหาพลครับ
ส่วนทุกภาคส่วนจะได้ร่วมกันปลูกต้นไม้ร่วมกันเมื่อมีสัญญาณของการจุดพลุดังขึ้นนะครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการปลูกต้นไม้ในโครงการประชาอาสาปลูกป่า 800 ล้านกล้า 80 พรรษามหาราชินีพร้อมๆกับภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศเลยทีเดียวครับ สำหรับการปลูกป่าในระหว่าง 5 ปีนี้นะครับก็คือปี 2555 ถึง 2559 ปี 2555 จะปลูกจำนวน 20 ล้านกล้านะครับสำหรับในช่วงแรกนี้เป็นการปลูกป่า